บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียนรอบใหม่ ดูท่าทาง ต้องเลื่อนจากกำหนดเดิม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ 12 มีนาคม 2563 ครับ ก่อนหน้านี้ครับแหล่งข่าวระบุ ลงทะเบียนรอบใหม่ จะลงทะเบียนระหว่างวันที่ 23 มีนาคม 63 ถึง 26 เมษายน 63 ซึ่งการที่จะลงทะเบียนรอบใหม่ 23 มีนาคม ถึง 26 เมษายน 63 ได้นั้นจะต้องมีการนำเข้าที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณาอนุมัติก่อนในวันที่ 3 มีนาคม 63 นะครับก็ ช่องของเราก็เกาะติด ว่า มีการนำเข้าที่ประชุมไหมปรากฏว่าทั้ง 3 มีนาคม 63 แล้วก็ 10 มีนาคม 63 ซึ่งเป็นวันที่มีการประชุมครม.กระทรวงการคลังก็ยังไม่มีการนำเสนอเรื่องเกณฑ์การลงทะเบียนรอบใหม่และ กำหนดการลงทะเบียนรอบใหม่เข้าที่ประชุมครม.ครับ เราก็มาจับตามองวันที่ 17 มีนาคม 63 นี้ กระทรวงการคลังจะนำเสนอเรื่องลงทะเบียนรอบใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้า ขออนุมัติ จากครม.ไหมครับ แต่ถึงอย่างไรก็ดีนะครับ ถึงแม้ว่าวันที่ 17 มีนาคมอาจจะมีการนำเข้าที่ประชุมครม.แต่การเลื่อนการลงทะเบียนจาก 23 มีนา 63 เป็น 26 เมษายน 63 ช่องของเราวิเคราะห์นะครับว่าต้องเลื่อนแน่ๆครับ ถ้าสมมตินะครับสมมติมีการนำเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ 17 มีนาคม 63 นี้นะครับ ซึ่งการนำเข้าที่ประชุมครม.ถ้าหากว่าได้รับความเห็นชอบและอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีนะครับ นั่นก็เป็นการทำงานในระดับ บริหารนะครับ หลังจากนั้นเมื่อครม.อนุมัติแล้วนะครับ กระทรวงการคลังซึ่งเป็นเจ้าของเรื่องก็จะต้องส่งเรื่องนี้ไปให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ ดำเนินการ ซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการนั้นก็ต้องมีขั้นมีตอนเยอะแยะมีการประชุมกันมีการ ส่งเรื่องจนไปถึงระดับจังหวัดอำเภอตำบลนั่นแหละครับที่จะมีการลงทะเบียนในระดับพื้นที่ เพราะฉะนั้นถ้าอนุมัติวันที่ 17 มีนาแล้ว ลงทะเบียนได้ 23 มีนาเนี่ยคงจะเป็นไปได้ยาก ก็น่าถ้าสมมติว่า เอาเข้าที่ประชุมครม. 17 มีนา 63 น่าจะลงทะเบียนได้ เร็วสุดก็ปลายเดือนมีนา หรือต้นเดือนเมษายนนั่นแหละครับ รอฟังข่าวนะครับว่าการลงทะเบียนรอบใหม่นี้จะยังไงต่อไปครับ สวัสดีครับ